สบายดีเมื่อนี้นานาเข้าเนี่ยวมาอีกแล้วเนาะเสียงก็สิแปลกๆเนาะตันดังดังตันเป็นวัดเมื่อนี้ก็เอาดอกไม้งามๆมาฝากเนาะงามอิลีทุกคนขอให้เบิ้งจนจบคลิปแล้วสิเข้าใจว่าความงามมันมีอยู่จริงมันก็สิกว้างอยู่เนาะเบิ้งใบยาวๆมันก็สิแบบโอ้โห islands of flowers ดอกไม้อันนี้ก็มีชื้อว่าดอกไลายเล็กเนาะทุกคนสวนนี้ก็เลยมีชื้อว่าลาเล็การ์เดนอินมอสโกดอกไลายเล็กนี้โบแมนมีได้ความงามอย่างเดียวเนาะทุกคนมีความหอมพร้อมและมีหลายสายพันธุ์มีตั้ง3 6สหกสายพันธุ์เนาะทุกคนเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะทุกคนอันนี้ก็เริ่มเข้าเอา่อในสวนเนาะ มันก็สิเห็นคนประมาณนี้เลยหลายคนหลายคักทั้งสะออนทั้งคนทั้งสะออนดอกไม้กระปานนั้นดอกไม้หอมงามคนก็เลยแบบเอยมาสะออนแบบมาดมมาหอมแบบสะออนนะอันนี้ก็แค่น้ำจิ้มเนาะทุกคนเบิ่งไปเรื่อยๆเดี๋ยวสิมีแบบเป็นส่วนแบบเอ่อไอแลนด์เลยนะไอแลนด์สอฟเอ่อฟฟาวเวอร์ส คลิปมื้อน,นี้ก็สิยาวแด้จักหน่อยเนาะทุกคนเพราะว่าอยากให้เห็นเบิดทุกซอกทุกมุมของสวนบอนนี่เนาะมันก็เลยยาวแต่ปิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออาภาัยนำํำเดอมีอย่างก็คอมเมนต์มาให้เตือนให้ฟังดเดอร์ทุกคนเพื่อสิได้อเอาไปปรับใช้ในคลิปต่อๆไปเนาะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเ,เดอร์ทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้นในคลิปต่อไปเนาะ ไปเบิ้งกันเลยทุกคนก็สิมีบอลให้เด็กน้อยลินนำเนาะมีเป็นส่วนอ่าให้เด็กน้อยลินเนาะทุกคนอันนี้ก็เป็นรอบๆบบอนที่เขาเข้ามาก่อนเนาะและถัดมาก็จะเป็นบอลน,นี้ที่ค่อยเอินว่า island of flowers เบิง่งรอบๆอไอเลนคอยแดนเนาะอันนี้ก็เป็น รอบๆของส่วนที่เขากำลังสิเข้าไปในจุดกลางของส่วนดอกไม้นะแต่ซีมีคนหลายแล้วกันนี่โอ้พระเอกค่อยมันยืนทา่าไปไปไปเสนอพันวะไปเบิ้งกันโลดนะทุกคนคนนะทางคนทางดอกไม้หลายบัต่างกันเลยสีมีบักลหลายสีทุกคนแต่ค่อยกตซีบ,บัได้อา จอจงวันนี่สีนี่สีนี่เพราะว่ามันคนหลายเนาะแย่กันแล้วก็เรา่อยากเข้าไปเดโควิดจะมีย้านเดฮันหละไปเบิ่งกันเนาะทุกคนไปไปไปยุนี้เขเจ้ากับบุษย์ใส่หน้ากากกันแล้วเนาะทุกคนเปิดกันเบิร์ดแล้วเซรีกันแล้วเซรีกันเองส่วนนี้ขา้านิยมอ่มาทายรูปพีเวดดิงเนาะทุกคนหรือว่า คนจะเกิดลูกหรือว่าหลังเกิดลูกเป็นครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาหรือว่าเป็นผู้สาวไว้ใสเนาะสายโซดสายสิ่งอย่างก็มาถ่ายเป็นคู่หักคู่แพงกันก็นกนมาถ่ายเพราะว่ามันงามวิวงามกับเจ้าไทายแบบเออมือโปเนาะทุกคนงามทุกมุมแต่ละมุมก็สิ่งงามดอกไม้อ้วนอัวรอบๆต หลากหลายสีเนาะทุกคนเสื้อค่อยบอทุกคนเข้ามาข้างในแล้วมันก็นสีแบบโอ้โหไอส์แลนด์ออฟฟลอเอันนี้ก็สีเป็นสวนวอเตอร์ l ูหรือว่าน้ำพุเอ่อสำหรับเด็กน้อยเล่นลิ้นเนาะแล้วก็สะมีทางเอ่ขอขาเจ้าร้องเพลงร้องอย่างนำเนาะทุกคนร้องเพลงให้คนนั่งเบิงนั่งฟัง คุณน่าดอกใหมเบิ้งไปทางใดก็โอ oh, my god i want to live here สีก็สีสดใสแต่ละสีของมันเนาะนี่แตกต่างกันไปเนาะคนๆก็ได้อันนั้นน้ำพุเล็นน้อยสำหรับเด็กน้อยแล้วเล่นโอนางเอกนางเอกของเรื่องคนว่า ไปๆเข้าไปข้างในบังมันมีอย่างไปสำรวจบังดูเพิ่นวะดอกไม้ทางเึงอันนี้เทงเนาะทางถึงไงปต้นไม้อยู่ในซุ้มกสิมีบอลน,นางลิ้นอันนี้บอลน,นางลินหรือไายหูก็ได้นำต้นไม้เนะาะทุกคนนางกสิมาลองบังบายบายเสร็จแล้วเพิ่นวะ อันนี้ก็รอบๆอ,อ,อีกโซนหนึ่งนะเต่ละโซนก็ซิบร้คือกันได้ทุกคนที่ว่าถ่ายมาให้เบิ้งนะแต่ว่าอ้อมรอบอันนี้มันก็สิเป็นดอกไม้ล้อมเลยที่ว่าค่อยว่าเป็นไอแลนด์กระม่นกระเม่นเลยย่งไปโซนไหนก็บแบบซออนค่ะอันนี้ก็นี่แหละมุมนี้เ้าจาที่มักทายแห่งวดดิ้งหรือว่าครอบครัว า้ำคนก็ไา่มาสูตรมาดมมาหอมความงามบพให้ว่าสดซื่นแจ่มใสปีและเทือนเนาะที่ค่อยมา,าสวนนี้เนาะปีนึงนี้ต้องมาเพราะว่ามาซื่นสมความงามความหอมขวาเพิน่นทุกคนเห็นแล้วก็ต้องเสยสมเนาะทั้งจับทั้งหอม ว่าความงามของเพลินบธธรรมดามีหลากหลายสีผสมนี่ก็สีม่วงผสมสีสมพูรหรือสีส้มนาะทุกคนผสมกันออกมางามแหง้งผสมกันหลายอย่างหลายประเภทมองรอบกันต้นหนึ่งก็เป็นซุ้มบางไงนัง่นก็อันนี้ก็สิเป็นต้นทั่วเาทุกคนทั่วมันขะเจ้าก็สิเป็นมากนุ่ยใยญ่งย่ายนะจังมะกองนี่แหละ ดอกเหมือนกนระจิงงามโอ้นางเอกมาส่งท้ายคลิปเนาะทุกคนขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงร่างหนยบ่เจ็บบ่จนเจอกันใหม่ในคลิปหน,น้าบ๊ายบาย